สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันส์ครับ พามาชม บรรยากาศนะครับ ของการเก็บงานครับ อยู่ที่ก้นบ่อ ของรถขุด SANY SY สองหนึ่งห้า ซี นี่ครับ กำลัง ไล่ระดับอยู่ ไล่เก็บคันคูครับนี่เริ่มมาจาก ฝั่งนี้เลย ข้างบนนี่ยังไม่แล้วเสร็จ ลุยเก็บตีนก่อน เก็บพื้นล่างก่อนก่อนที่น้ำจะเยอะกว่านี้ ทลายคันคูนะครับที่เป็นคันกั้นน้ำเนี่ย ลง นี่ก็ได้ระดับแล้วนะครับ งานขุดลอก คลองน้ำนะครับรอบหมู่บ้าน ที่บ้านดงพองตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ นี่อยู่ไกลหน่อยซูมเข้าไปสักเล็กน้อย ป๋าเจาะครับ คนขับซานี่คันนี้ แกชอบเล่นท่าผาดโผนครับ ดินนั้นหมดแล้วนะครับรถบรรทุกไปรวมกันอยู่ที่บ้านหนองแวงกันหมดแล้ว ใกล้ๆเนี่ยครับบ้านหนองแวงในเขตตำบลดงพองนี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูป่าเจาะ ไล่เก็บ ชิ้นงาน เก็บตีน เก็บก้น โคนเยอะหน่อยครับ ระดับความลึกได้ ระดับคิวดินขึ้นฝั่งได้ แนวเขต ได้ ทุกอย่างเป๊ะตามแบบแผนของโครงการ จบงานก็เบิกตังค์เท่านั้นนะครับไม่มีอะไรมาก ทีมงานเสียทวิน หรือว่า ท่านรองทวินนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงพองครับแม่ทัพใหญ่ของทีมงาน ทลายคันคูอยู่กลาง หนองน้ำอยู่ คันเดียวครับอีกสองคันอยู่ฝั่งโน้น สองคันเล่นโคลนอยู่ ตักโคลนด้านบนอยู่ทำฝั่งอยู่ ป่าเจาะสายลุย เดินลงล่าง มืออาชีพครับ ระดับซือแปะเรียกอาจารย์เลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องระบบการทำงานครับ สำหรับป่าเจาะคนนี้ ไปแล้ว เดินไปเรื่อยๆครับ ทลายไปเรื่อยๆ เอาดูกันสั้นๆนะครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวค่อยชมกันต่อเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ